ไอ้หนูโอ้โหน้าชักเหนื่อยแล้วนะไอ้หนู แม่นี่ครับผลักโอ้โดนสองดอกนี้ครับเรียบร้อยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ ลำนารายณ์ในเทปนี้เราจะพาไปชมไฟต์การชกระหว่างเกรียงไกรต่อศิลาชัยที่ไฟต์นี้ครับโคจรมาเจอกับชาญบุญเลียบดาวรุ่งเจ้าบ้านติดตามรับชมกันครับคู่นี้จบแบบเจ็บๆเด็ดขาดเลยทีเดียวและก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบเก้าหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับเกรียงไกรต่อศิลาชัยไปนี้เจอกับชาญบุญเลียบนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับชกในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนด สามยกครับยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ นักมวยไทยมุมน้ำเงินอยู่แล้วครับแหมใครเป็นแฟนช่องเรานี่รู้กันเป็นอย่างดี นักชกไทยมุมน้ำเงินครับเกรียงไกรต่อศิลาชัย ช่วงหนึ่งยุคหนึ่งถือว่าเป็นนักมวยในระดับมวยเอกของ ศึกหรือสายวันทรงชัยเลยทีเดียวครับสำหรับเกรียงไกรต่อศิลาชัยครับ สายบูครับแล้วก็อาวุธแกนี้หนักแรงทุกดอก ชาญบุญเลียบนี่ถือว่าเป็นนักชกในระดับดาวรุ่งครับของกัมพูชาในช่วง เวลานั้นนะครับ ทำแล้วก็ถีบไปทีครับนี่ครับโอ้โหเจาะยางครับเจาะยางเจาะคืนเหมือนกันครับบุญเลียบ กระแทกยับครับ ชกเหมือนดูเชิงครับมวยไทยมวยเขมรคล้ายกันครับยกแรกก็ ส่วนมากจะดูทรงกันไปก่อน ขยับเข้าหาครับนักชกไทยช่วงลำตัวขึ้นบน เป็นฝ่ายเดินอยู่แล้วครับแหมถ้าเป็นนักมวยไทยอู่เจาะยางดอกนี้นี่เหมือนสะดุ้งเงินครับทางด้านของบุญเลียบครับเจาะยางคืน โอ้มีต่อยวะคัดด้วยครับสำหรับนักชกไทย นักมวยไทยรายอื่นไปต่อยกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีถอยบ้างครับใช้ฝีมือตั้งรับบ้างครับ แต่สำหรับเกรียงไกรนี่ไม่นะครับ ส่วนคนเขมรนี่บางทีเขาก็แซวนักมวยไทยครับหาว่าเป็นมวยรันครับ แต่สำหรับเกรียงไกรนี่ไม่มีรันแน่นอนครับอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่กระตุกล้มไปทีครับจังหวะนี้ครับสาดซ้าย เฉยครับเกรียงไกรเฉยครับต่อยหมัดชุดแล้วเจาะยาง เจาะยางคืนเหมือนกันครับแหมมายังไงคืนอย่างนั้นเลยครับชาญบุญเลียบ ต่อยหนึ่งสองแล้วก็นี่ครับออกหมัดชุด เกรียงไกรเฉยๆครับเหมือนเหมือนไม่ระคายผิวครับนี่ครับเกี่ยวแล้วก็เตะเจาะยางไปครับ ไม่ค่อยๆ เรียกว่าสร้างความเสียหายสร้างความเจ็บปวดไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดินเข้าหาครับนักชกไทย นี่ครับเจาะยางโอ้โหดอกนี้ครับแม่เจาะยางเหมือนเหมือนจะเริ่มโอ้ยมีสะดุ้งครับมีเต้นเป็นกุ้งแล้วครับตอนนี้ โดนเจาะยางชักชักจะได้เรื่องนะครับพยายามจะสาดแข้งคืนครับ แฟน ชาวต่างชาติก็ไปชมกันพอสมควรครับตัดมาที่ยกสองครับ ไฟนี้มีขึ้นที่กัมพูชานะครับ เดินเข้าหาครับ พยายามจะออกอาวุธให้ หลากหลายครับออกแบบทรงจุกจิกนะครับจุกจิกครับนี่ครับเน้นเร็วเน้นไวออกซ้ายออกขวาครับให้ทางด้านของนักชกไทยนี่เข้าไม่ถึงตัวครับ แต่ดูเหมือนเกรียงไกรจะไม่สนครับ นี่ครับสาดแข้งครับไม่ทันก็นี่ครับโยนแข้งยาวๆไป ยิงหมัดไปครับหนึ่งทีทีบ อย่างเดินครับเกรียงไกรในขณะที่บุญเลียบครับเน้นนี่ครับออกทรงจุกจิกชกยากไปเลยครับ เขี่ยขาหน้าแล้วก็ถอยครับ มาลันเพลินเลยครับตอนนี้ ชานบุญเลียบลันเพลินเลยครับ ถีบครับ ถีบไปที่บริเวณขาครับ เรียกว่าเป็นการทำลายจังหวะคล้องคล้องแล้วนะครับเริ่มเด้งครับเริ่มถึงตัวแล้วครับอ่าเด้งไปเหน็บไปทีสองทีก่อน จังหวะนี้ครับรัดใต้ปีกครับรัดโอ้ขวางขวางขวางแล้วแทงเสยไปครับดอกนี้โอ้ขวางขวางแม่พยายามจะเบือนหน้าหนีครับ แม่เจอกับมวยทรงนี้นี่ต้องยอมรับอย่างว่าอาจจะจุกจิกวุ่นวายใจหน่อยครับแต่นี่ครับพอจับได้แล้วโอ้โหนี่ครับยัดไปหนึ่งดอกเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเกมเริ่มเป็นของมวยเดินอย่างเกรียงไกรแล้วนะครับ ตรงนี้ยกที่สองนะครับเดินครับ โอ้เดินย่างแม่เรียกว่าเดินถึงตัวแล้วครับตอนนี้ ชักชักไม่พิ้วแล้วครับ จับคล้องคล้องคล้องลากมาลากมาลากมาโอ้ครับแม่จังหวะนี้ลากมาแล้วบิดล้มไปครับ กรรมการแยกครับอ่าลุยกันใหม่ หนึ่งสองครับ ถีบครับ แล้วก็โอ้จังหวะนี้น่าจะถีบโดน โดนอะไรหรือเปล่าครับอ่ะกรรมการให้ลุยต่อครับ ถีบคืนครับ ยังเดินเกรียงไกรยังเดินหาหาอยู่ครับหาอยู่ครับคอคออยู่ไหนเสียบหนึ่งดอกคออยู่ไหนเอาคอมาอยู่ไหนจังหวะนี้ครับสัดซ้ายไป เดินครับถึงตัวแล้วครับถึงตัวเอาให้มันถึงตัว นี่ครับนักมวยเขมรพยายามจะยิงหนึ่งสองแล้วก็ปิ้นออกข้างครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหลันซะแบบโอ้โห มาไล่แทบไม่ทันเหมือนกันครับ กรรมการแยกครับนี่ครับโยนไปครับหนึ่งหนึ่งสองทีครับ ถึงตัวครับ มาจับคว้าแม่คว้าแล้วนักมวยเขมรรีบ รีบหนีออกมาครับไม่สู้ในครับดูทรงรู้เลยครับว่าไม่สู้ในขืนสู้ในนี่ น่าจะเหมือนกับการฆ่าตัวตายนะครับ เดินครับเกรียงไกรเดินพยายามจะคว้าแม่ ตอนนี้ยังคว้าไม่ได้โอ้โหโดนศอกของทางด้านของชานบุเลียบไปครับอ่าชานบุเลียบว่าไงครับ โอ้กระจับหลุดครับโอ้โห อ่าพักหน่อยครับพักหน่อยครับกระจับหลุดครับ หรือว่าโดนกระจับไม่แน่ใจแต่น่าจะกระจับหลุดนะครับน่าจะ นี่ครับภาพช้า ครับสับไปทีครับสับปุ๊บโอ้โหแก กันเชียงหนีไปเลยครับอ่ะเข้าที่แล้วกระจับเข้าที่แล้ว อ่ะหมดยกพอดีครับโอ้โห แม่ลาวเกอร์คนนี้ดูจะสวยน้อยกว่าเทปที่ผ่านๆมานะครับ แม่แต่คงไม่เป็นไรครับก็ยังถือว่ามีลาวเกอร์ให้เราได้ได้ดูกันเนาะเออ อ่ะยกที่สามครับดูว่า เกมครับมันจะสิ้นสุดอย่างไรครับโอ้ยนี่ครับเตะเขาแต่เราเสียหลักล้มครับ เกรียงไกรยังเดินแน่นอนอยู่นะครับต้องเดินอยู่นะครับ พยายามถีบครับ ไม่ให้เข้าถึงเนื้อถึงตัวครับ เน้นจุกจิกครับเกรียงไกรก็ไม่สนครับ นี่ครับ ออกตลอดครับแต่เกรียงไกรเหมือนอาวุธของชาญบุญเลียบเหมือนจะเบาอูนี่ครับปิ้นปิ้นมากระตุกมาครับกระตุกมาแล้วเสียบ การแยกครับอ่าลุยใหม่ พยายามจะต้องเดินถึงตัวครับเกรียงไกร ขยับเข้าหาครับ ทิมหมัดไปหนึ่งทีครับ เหมือนจะ โอ้ครับคล้องได้จังหวะคล้องครับคล้องคล้องมาลากลากมาแล้วเสียบลากมาแล้วเสียบอีกทีครับ กรรมการแยกครับตีได้สองดอกนี่กรรมการก็เข้ามาขวางนะครับ สับชกกันใหม่ ยังเดินครับเกรียงไกรยังเดินยังเดินอ่ะหนีไปไหนไอ้หนูหนีไปไหนไอ้หนูไอ้หนูเสียบหนึ่งทีไอ้หนูโอ้โหน้าชักเหนื่อยแล้วนะไอ้หนู แม่นี่ครับผลักโอ้โดนสองดอกนี้ครับเรียบร้อยครับ โอ้โห ทีเดียวเท่านั้นเองครับโอ้นี่นี่ดูโอ้แฟนแฟนมวยต่างชาติครับตาค้างแล้วครับ โอ้โหผิวได้อยู่สองยกกว่าๆครับอ่าดูภาพช้าครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหสับโชว์เข้าให้ครับศอกขวา โอ้ทีเดียวนะครับทีเดียวไม่เหลียวแลครับต้องบอกอย่างนี้ โอ้โหนี่ครับดูดูโอ้โหฟันก็ให้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับอาซ่าครับอาซ่าท่าประจำชาติครับ โอ้โหนี่ครับอาซ่าก่อนครับค่อยบิดตัวหันข้างลงไปนอนครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นศอกที่สวยงามด้วยครับจะมีจังหวะย่อเลยนะ เออจังหวะย่อแล้วฟันสวนไปเลยนะโชกเข้าให้โอ้โหที่เดียวครับเรียบร้อยครับ โอ้เด็ดขาดจริงครับ อ่าภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับ เป็นจังหวะที่ย่อหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ฟันศอกขวาสวนไปครับนี่ครับเรียบร้อยครับ หลายมุมครับ ปักเข้าให้โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับอาซ่าครับเรียบร้อยครับ อ่าจบครับจบแบบเด็ดขาดจริงๆครับสำหรับศอกของเกรียงไกรต่อศิลาชัยครับเกรียงไกรต่อศิลาชัยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของชาญบุญเลียบนักชกกัมพูชาไปในยกที่สามนะครับผมอันนี้ครับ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 โอ้โหรับ โอ้โหรับล้านเหรียญครับล้านเหรียญโอ้โหใช้หมดไหมเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับแฟนๆช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้ครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ